จักรพรรดิผมแดงแชงคูดกับตำนานชายผู้มาหยุดมหาสงครามมารีนฟอร์ดและปริศนานะครับว่าใครกันแน่นะที่ไปหยุดนะครับไคโดในเหตุการณ์ครั้งนั้น ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญของโลกวันพีชเลยนะครับที่เราได้รู้แล้วว่าแชงค์นั้นเป็นคนมาหยุดมหาสงครามมารีนฟอร์ดแต่ประเด็นที่น่าสนใจและยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ สรุปแล้วก่อนหน้านั้น หนึ่ง วันนะครับมันจะมีข่าวว่าแชงค์นั้นเนี่ยก็คือไปหยุดไคโดนะไม่ให้ไคโดนั้นมาตลบหลังนะครับทางด้านของหนวดขาวนะครับและอีกวันหนึ่งแชงค์นั้นก็ดันมาอยู่ที่มหาสงครามมารีนฟอร์ดแน่นอนว่านะครับในโลกวันพีชนั้นยังไม่มีเครื่องบิน มันไม่สามารถที่จะมาได้ทันทีนะครับตามที่ใจปรารถนานะครับหรือก่อนหน้านี้ก็จะมีทฤษฎีที่ว่า หรือว่าจะมีคนในกลุ่มนั้นใช้ผลวาปูอาปูหรือเปล่าก็คือผลวาร์ปเนี่ยวาร์ปมาที่นี่หรือไม่ แต่แน่นอนอันนั้นก็เฉลยแล้วว่านะครับผลนี้นั้นอยู่กับคนในกลุ่มโจรสลัดหนวดดำจึงทำให้ปริศนาตรงนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่เคลือบแคลงใจแฟนวันพีชมาโดยตลอดเลย แต่ล่าสุดเนี่ยมันมีการเปิดเผยเนาะว่าแชงค์นั้นมีฝาแฝดนะครับอย่างแชมร็อกนะครับหรือว่าคนที่แท้จริงที่จัดการไคโดในตอนนั้นจะเป็นแชมร็อกหรือไม่นะครับถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ อันนี้น่าสนใจเลยว่าแชมร็อกนั้นนะครับฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆก็อยู่ในระดับนะครับที่สามารถนะครับหยุดนะครับความบ้าคลั่งของคนระดับจักรพรรดิอย่างไคโดได้ และทุกคนคิดว่าคนที่หยุดไคโดในตอนนั้นเป็นใครกันแน่ เป็นแชงค์หรือว่าเป็นแชมร็อกนะครับพี่ชายฝาแฝดของเขาลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับท้ายที่สุดแล้วสงครามเป็นสิ่งหนึ่งนั้นที่ไม่ควรมีนะครับถ้าใครมาหยุดสงครามได้นั้น ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด